สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาสอนตั้งค่าไจโรนะครับสำหรับใครหาตั้งค่าไจโรของตัวเองนะครับ หรือความไวไจโรหรือความไวทั้งหมดนะครับ โอเค อย่างแรกเลยก็คือการเดี๋ยวผมจะบอกนะครับผม อันนี้ก็คือเปิดไจโรนะครับ อันนี้จะเปิดเฉพาะเล็งกับเปิดตลอดนะครับผม เปิดเล็งก็คือตรงนี้ไม่ได้ครับ ใช้ตอนเล็งอย่างเดียวนะครับผม ส่วนตัวก็เปิดทั้งหมดนะ โอเค ต่อมาก็คือเรื่องความเร็วคงที่นะครับผมใช้แบบคงที่นะครับ อย่าใช้เป็นแบบ ACC นะครับผมก็คือการปัดนะครับ ผมใช้แบบคงที่ก็คือแบบอยู่เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ ปัดยังไงก็เท่านั้นครับ อันนี้ก็คือการปัดหน้าจอนะครับผมความไวเราปัดเร็วแค่ไหนครับ โอเค ต่อมาก็คือไจโรเลยละกันมาตั้งตามนี้ครับ ผมตั้งนะ ผมจะหยุดแล้วแคปเอาเองนะครับผม ประมาณนี้หมด ต่อมาในการยิงยังไงให้ปืนมันนิ่งนะครับ ก็คือท้ายปืนนะครับ ผมจะช่วยในเรื่องทำให้ปืนมันนิ่งนะครับ แล้วก็สับปืนเร็วนะครับ ปากปืนก็จะช่วยเรื่องการเก็บแสงปืนแล้วก็ทำให้นิ่งเหมือนกันนะครับ ผมนี่อ่านตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะมีให้อ่านอยู่นะครับนี่เห็นไหมลดแรงถีบอย่างมากพร้อมประกายไฟที่กระบอกปากกระบอกปืนเห็นปะเนี่ยอ่านได้เลยครับ โอเคต่อมาก็คือความไวนะครับผมเวลาเราปรับนะเรามายิงในตรงนี้ดูก่อนนะครับผมว่าเอ้ยมันนิ่งหรือเปล่ามันเข้ามือไหมอะไรเงี้ยก็มายิงตรงนี้ดูก่อนนะครับผมคือถ้ามันสายมันอะไรเกินไปเราก็ปรับเพิ่มปรับลดลงมาดูนะครับผมสำหรับใครที่แบบอยากตั้งค่าความไวเองนะโอเค ต่อมาคือเรื่อง scope นะครับผม คือ scope มันสามารถปรับได้นะ ใครที่เอามาเล่นไว้ยิงอย่างเงี้ย ยิงใกล้ยิงไกลอ่ะ อันนี้สำคัญครับ ผมว่า scope นี้ก็ดีนะ scope 2ดึงไป4ได้อ่ะ scope เจ้าตัวเนี้ย เนี่ยปืนนี้มันถีบอยู่แล้วนะครับผม เจ้าสายเป็นเรื่องปกติครับ อยากยิงให้มันนิ่งก็ยิงเป็นชุดเอาครับผม มันจะยิงนิ่งนะ ถ้ายิงกดรัวๆก็ มันจะโดน มันจะสายนะครับผมนะ หรือว่าจะยิงเป็นทีละนัดก็ได้นะครับผมเนี่ย มันจะมีให้เปลี่ยนอยู่เห็นปะมันก็จะดีนะครับผมจะนิ่ง ก็จะแบบนะยิงง่ายครับผม ไม่ยิง โอเคต่อมาก็เป็นเรื่องกราฟิกนะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนเลยนะอยู่ที่โทรศัพท์เราเลยครับปรับบางทีก็ปรับแบบนี้มันจะลื่นบางทีก็ปรับสมดุลมันถึงจะลื่นนะครับแต่ frame rate อะปรับสุดได้เท่าไหร่ให้ปรับเท่านั้นนะครับ frame rate โอเคต่อมาก็เรื่องขนาดจออะไรอย่างงี้ก็ตามนี้ครับ ตามนี้เลย โอเคต่อมาก็คือเรื่องเสียงนะครับ เสียงประกาศก็เบาให้มันเบาได้นะครับผมจะเพิ่มก็ได้ประมาณ20ก็ได้ กำลังดี ให้เบาไม่ดังมากครับ โอเคก็จบเท่านี้นะครับสำหรับการตั้งค่าของผมนะครับใครมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยอยากได้เทคนิคอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนเรื่อง skill หรือตัวละครนี่เดี๋ยวผมจะทำลงให้นะครับผม ว่าตัวนี้เล่นแบบไหนตัวนี้เล่นยังไงเทคนิคการเล่นตัวละครนะครับผมแล้วก็ปืนนะครับผมเราจะทำลงมาให้เรื่อยๆนะทุกคนก็ฝากกดคนละ1ไลค์1แชร์ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย